ใครลูกก็ย้ายพอเท้าหรือยังลูก หนูเราย้ายพอเท้าแล้วแต่นี่พอเท้าไปไหนอ่ะนี่ทำไมไม่อยู่ในบ้านล่ะลูก กาที่ตรงยามันเขียนว่าให้กินที่หลังบ้าน ให้กินหลังบ้านไหนอะลูกให้เขาให้กินหลังอาหาร ลูกอ่านหนังสือออกไหมอะลูก ไปพาพ่อเฒ่ามาไหว้บ้านไปเดี๋ยวพ่อเฒ่าเดินชนต้นไม้หัวโน่ลาวพ่อเฒ่าตามไม่ค่อยดี กับ อีไรขึ้นปอดซ้ออย่างอ่านไม่ออกไปอ่านเพื่อกินยาหลังบ้าน ลูกไก่ ไก่มานี่ก็ลูก กับ เดี๋ยววันนี้แม่ไปธุระเข้าใจไหม ถึงรู้กันต้องเล่น้องวันนี้ เล่ทั้งพ่อเฒ่าเล่ทั้งน้องเพราะแม่วันนี้แม่ไปธุระประมาณสัก ยี่สิบนาทีเดี๋ยวแม่รอบ ใกล้จำได้ไหมลูก ลุยลุยนายจำได้มึง เล่น้องให้ดีนั่นเข้าใจไหมลูกใกล้เข้าใจไหม กับ ถึงแม่ไปกี่ชั่วโมงเดี๋ยวแม่รับ เอาเอาน้องไปรับน้องไปไปเดี๋ยวแม่มานะลูกนะแหล่น้องกันเข้าใจไหม แม่ยัดนะแม่ยัดลูกไก่นะ แม่ไปแล้ว เข้าใจนะ แม่ไปขุดหัวมัน หัวมันไม่จันลงหัว เจ้ายาในหัวกิน เน่งดาน้อง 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 ร้องดาน้อง เอ้า ใจร้องถึงหยุด ป่ะ วันนี้อยู่ล้นนายใกล้มึงนะเออ รูดจ้าอยู่ล้นอยู่ต่ำเว้ย ลุลุนเดียอย่าด้านเดียวน้องตื่น โหน้องมึงพอรับน้องพอรับเจ้านี่ แล้วแม่มึงไปไหน แม่ไปธุระ โอ้ไปธุระหัวยังแดงแดงเบาๆจี โอ้ กลัดน้องตื่น ครับ พ่อมึงไปไหน ไอ้ใช่วะ ว่าพ่อมึงไปไหน ไม่รู้จะแรกแม่เกิดนุยมากับไม่ใจมีปอแล้ว นุยนุยไม่ใจมีปอลุงเดียงเออโอ้ ฮันกับ จริงจริง แสดงว่าแม่มึงเป็นไม้ ไม่เป็นไม้อะ ลุงลุงแดงอีจีบอะโอ้ แรกแม่เกิดนุยแม่ลำบากแม่เกิดนุยมาสามวันจึงแม่จุ่มนุยไปทำงาน นุยเกิดได้สามวันนุยต้องชงนมกินเองอะลุงแดงป่ะเบาๆกัน เกิดสามวันชงนมกินเองออกไปไหน แล้วพ่อเฒ่ามึงไปไหน พ่อเจ้ารัก หลับ ครับ แล้วถ้ากูจีบแม่มึงได้ไหม ไม่ได้ลุงแดงมีเมียเดียว เออมึงรู้เพื่อ เพื่อไม่รู้ โอ้ ถึงมึงมีควยแล้วไหม ใกล้มึง มีเดียว ชื่ออะไร ชื่อเป็ดกัญญา โอ้ลูกไอ้ทอง มันเนี่ย ลูกไอ้ทองชื่อเป็ดกัญญา มึงอย่าเอาเลย ใช่ มึงแปลลบแปล เป็ดกัญญาป้ากัน ชื่อไม่โตแต่ว่าคนช่วยนั่นลุงแดงเออโอ้ ช่วย ลุงแดงนี่มาเบ้าที่เนี่ยน้องเติ้ลเคยรับผิดชอบ โอ้วะ อันลุงแดงมันเพื่อเห็นพุงรอง เออ พุงโรงมันหลักเล่นแล้วกู ไม่ได้กินข้าวที่ ไปกินได้แล้วนุ้ยนั่นเจหลังบ้านนั้นมียานัดเป็นช่องไล่ ยานัดปี้เริ่มเป็นช่องไล่ หนูยักตั้งกล้องไว้ โอ้ หน้ากาตีกี่เลยจนมึงอยาก ตีแปดอยู่เลย หน้ากาหมดด้านจามเดือนเรื่อยแล้ว ใจกับไม่ใจ ไม่ได้ใจ อันหน้ากาที่มึงแคว้นที่มือ ตีกี่แล้วตีมือมึงอันหน้ากาตีกี่แล้วกูเลยตี ไอ้นี่มีหน้ากาไม่มีแก้ม โอ้ แล้วแคว้นไม่ทำปลื้มไม่แก้ม แคว้นไม่โจเจ้าเจ้าเลย ไม่รู้ว่าร้อนน้องเติ้ลโอ้ อาลองมึงไปนอน หลับแล้ว โอ้ป้าไปว่าที่ที่นอนน้องนะโอ้น้องปลัดจ้ะ ป้าน้องไปนอน กูไม่ดีแต่มันล้นนั่น อย่ายอง อย่ายอง จองจ้ะ ป้า ร่างไอ้โลนเพิ่งหยุดหนังเปียบ เจนอย่าดังเดี๋ยว นุยป่าน้องไปนอนก่อน วันนี้นุยป่ายามากลุงเด้งเออแม่ให้น้อง ให้นุยเหล่น้องถึงเหล่บ่ดาว
โอ้ ปลาจาน
อันนี้
เออลมต้องหลุดร่าเล็บย่อยแล้วนี่มึง
ลุงเด้งอย่าดังเดี๋ยวมันดำแล้ว น้องมันหูดีดีได้ไม่เหมือนบ่ดาวบ่ดาวหูหนวกโอ้ เอาลืมแล้วนุยไม่ได้ล้างถ้วยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อยล่างเลย
เดี๋ยวนุยไปล้างถ้วยก่อน ลุงแดง
ไปเลย
น้ำยาล้างน้ำยาล้างจานนี่ล้างถ้วยได้ไหม
เหมือนกันแหละ
ลุงแดงอย่าดังนะ เรียบร้อย แม่ไม่ต้องดังนุยแล้ว กันด้าบันนี้แล้วนุยที่ตายลุงแดงแล้วนั่น
ก็ตาย
อย่าดังเดี๋ยวลุงแดงน้องตื่น
โอ้ กูมันจอบแรงเสียงดังเสียงไม่ดังกูแรงไม่ค่อยได้เออ ได้เลย
ลุงแดงว่าไม่ได้ไม่กินข้าว
มาไม่เหนื่อยแล้วไม่กินข้าวปิดมาเลย
มาตั้ง ลุยลุยดังเองลืมแล้ว
โอ้ ลุงแดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะมึงว่า ไปเอาเรือมันจะได้ใจเพราะว่าปกติกูไม่เอาเล่นมึงใจเรือ
ก็ใช่มั่งเลยคนดอกดอกอะมันยาวเลยลุงแดง
โอ้
เออ
โอ้ เออครับ
นุยที่ได้มาปลายได้ปลายได้พอเครียดจึงชอบพูดว่านะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ปลาหยุด
ตก
โอ้ เออคือว่ากูจะตามมาพอตามมึงอะไรก็เดินหลังกู
จงใจว่าเล็กพอเจ้าบ่าวว่าแกชอบกินกุ้งพอแกจึงลั่งกูเหมือนกุ้งอะไร ลุงแดง
ใช่
ลุงแดงน่ะ น้องเมียได้เปียกเปียก
เหี่ยว
ไม่ไม่ไม่ใจยอมเป็นเยื่อกัน
ขี้แล้วแหละ
อย่าเดี๋ยวก็มิ่นกัน
ขี้ก็มิ่นแหละ แล้วมาได้ เปิดเปิดไหม
เปิดเปิดไม่มีไอ้ลุงแดงเออ น้องขี้เต็มเมื่อเดียวนี่ลุงแดง
โอ้
เราเรา ลุงแดงได้เราให้มันกินน้ำกันยาดีไหมมันได้ไม่ต้องลองมันได้หัวล้อแทน
โอ้ ตายเลยกินน้ำกัญชาตัวอย่างเล็กเอาไหมกูนี่น้ำกัญชามีไหม
มีแหละ
เอาไหมลูกเดงนี่
ลุงลุงแดง
ใช่
มามาช่วยก้อยกี้ทีด่ะ
โอ้ ช่วยได้เหมือนก้อยกี้แต่ว่า มึงไงกูเป็นพ่อเลี้ยงมึง
ไม่เอาลุงแดงมีเมียแล้ว
ไม่จัดเจนเลยมึง